นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่จับภาพคนร้ายที่เข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์สินบ้านเรือนประชาชนเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สภ.เมืองชลบุรีได้รับแจ้งนะคะจากนายไพรัตน์วิถีผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลหนองรีค่ะว่าจับกุมคนร้ายตะเวนก่อเหตุงัดบ้านเรือนชาวบ้านโดยได้มีประชาชนช่วยกันจับตัวไว้ทราบชื่อคือนายเกษรชีวงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี จากการสอบถามนายเกษรบอกว่ามีอาชีพเป็นรปภ.แต่ว่าตกงานไม่มีงานทำก็เลยออกตระเวนงัดบ้านเรือนประชาชนนะคะทำมาแล้วหกหลังได้เงินสองร้อยบาทได้ลำโพงบลูทูธเพราะว่าจะนำเงินเนี่ยไปเลี้ยงชีพ นายไพรัตน์ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหลังรับแจ้งจากลูกบ้านว่ามีคนร้ายมาก่อเหตุลักทรัพย์สินก็ไปตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดดูนะคะพบว่าคนร้ายคือคนที่อยู่ในคลิปจากนั้นนำตัวมาสอบถามก็อ้างว่าตกงานไม่มีเงินนะคะ ไม่มีแม้แต่จะซื้อข้าวกินเลยต้องก่อเหตุขโมยทรัพย์สินดังกล่าวค่ะซึ่งตอนนี้มีการประสานไปยังตำรวจให้รับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
แล้วเราเราไปขโมยของเขาทำไมครับ
ไม่มีตังค์กินข้าวครับ
มีตังกินข้าว แล้ว
เออเนี่ยมึงบอกคนเนี้ยคนนี้ช่วยได้ทุกอย่างเว้ย
แล้ว
มึงสารภาพไปเลย
แล้วขโมยไปกี่กี่หลังอ่ะ
หกหลังครับ
หกหลังได้อะไรไปมั่ง
ได้ลำโพง ตังสองร้อย ปลั๊กไฟแค่เนี้ยครับ
หกหลังเนี่ยนะ
ครับ
อืม คนร้ายเนี่ยเขาเขามีพฤติการยังไงในหมู่บ้านครับ
เขามีการลักทรัพย์ครับ ก็พอดีรับแจ้งจากชาวบ้านมาว่า มีของหาย ครับเราก็ดูตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วก็พอรู้รูปร่างหน้าตาว่าคนร้ายเป็นคนไทยครับ ก็ออกตามหากัน แต่ไม่พบ พอดีจนเย็นเนี้ยเขา ขี่ท้อนมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมา พอผมกับชาวบ้านก็เลยช่วยกันจับตัวไว้ครับ
อืม อ๋อจำได้ว่าเป็นคนร้ายที่
ลักทรัพย์แน่นอน
ขึ้นมาขึ้นมากี่หลังครับ
ขึ้นมาหกหลังครับ
หกหลัง
ครับจากการรับสารภาพของเขา